กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
เขาแล้วนึกว่าเนื้อหมูได้นะ
ส้มตำ
มาเด้อเสืออยู่ทางบ้านเห็นพวกเรา
อ่อมเครื่องใน
ออม
กินก็มาเด้อ
ไก่
ข้าวผัด
นี่ดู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 
อันนี้ใครเนี่ยมาจากไหนเนี่ยมากินข้าวกับเรา
อ่อม อ่อมไข่
มาจากไหนเนี่ย
มาจากป่าจากดงพุ่นละ
อันนี้อะไรอ่อมไข่อ่อมไข่อยู่เนี่ย
อ่อมไข่ใส่ผักชีลาว
ไหนบอกว่าไม่มีกับข้าวไง
ใครบอก
มาจากไหนที่นี้เยอะแยะมากมาย หืม เยอะจากไหน
ใส่ผักซี่ลาวแล้ววะ
ไพลิน
อืม
ไหนล่ะก็ไอ้กุ้งฉันนะ
ตำบักหุ่งใส่มะกอก
เอามาปั่นฉันสิ ทำไมเธอหันหลังอย่างนั้นล่ะ โอ้ตายแล้
ตั้งกล้องยังไงไม่เห็นแต่ยังยังทำหน้าปกไม่เป็น
ว อันผู้ผู้ใดสอนเห็ดไอ้ตกคลิปสุดท้ายเมื่อคืน
นี่คือท้ายเมื่อคืนนี้นะ การเฮ็ดเอาเอง
พอได้ยินข้ามห้อง
ตอนที่เสือเสือกลับไปนั่นบอก
ค่อยพอได้ยินข้ามห้องเฮ้ยไปทำมาแล้ว
มาทำเม็ดใหม่มา
ค่อย
แกทำแล้วง่วงนอนนะ
ไม่ค่อยทำปกเสือเสร็จแล้วทีนี้ค่อยก็ยังมาทำปกที่ไปรูดใช้บัตรคนละครึ่งอะนะ
แกง่วงนอนเลยนะ
แล้วก็ทำไปก็หลับทำไปก็หลับทำไปก็หลับจำไม่ได้
แกไม่ได้โมโหอะไรหรอกแกง่วงนอน
อืม
เขาไม่ได้โมโหว่าทำไม่ได้นะทำแล้วมันหลับเลย
อืม
อ่อนซ้อน
โอ๊ยไปทำมาแล้วง่วงนอน
นี่นะ เขาให้กระดักนะมึงดีแข็ง
อืม
มันพักมันเถอะ
บักเพก
ก็เลยได้แค่ปกเดียว
โอ้ไม่เผ็ด
เป็นไงผ่านไหมอาจารย์
ผ่าน
ผ่าน แต่ก็จำไม่ได้อีกแล้ว
อาจารย์กี่ข้านสอนให้ผ่านอย่างเดียว
อร่อยไหมย่าข้าวผัด
ว่าบ่ผ่านสิได้บอกอีกเด้เนาะ
อร่อยไหมข้าวผัด
ผ่าน
อร่อย
ผ่านไปเลย
เดี๋ยวผ่านไปเลย ไม่ได้คะแนนเลย
บอกว่าสีแดงให้ใส่ขาวกับเหลือง สีแดงไปใส่กับดำถ่ายกลางคืนจะใส่ดำให้สีแดงเห็น บานี้ใส่ขอบเด้แต่ขอบดำโมแม่นขอบขาว
แสแสดงว่าเพิ่นมักดำ <laughs> มักของดำ
เขาจะทำหน้าปกสยอง
ดี
ครูเข้าไปตรวจทุกวันนะนักเรียนนะ
อืม
จะให้ตกชั้นแล้วนะ
อืมอย่าอย่า เดี๋ยวไปเลี้ยง
อย่าดูซื่อๆเด้ครูก็ได้
เดี๋ยวไปเลี้ยงไก่ก่อนเดี๋ยวไก่โตก่อน
<laughs> แหลกออกบ่
ไก่จากห้องบ้าน
เออ
บ่มีไกลบ่ได้ออกเด้อติ
อืมเดี๋ยวไปเลี้ยงไก่ก่อน
ภาษากะ ใส่ตัวหนังสือหลายโพดใส่จากสองบรรทัดกับพ่อ ใส่เพลอเบิร์ดสุอันสุเนียจะเห็นหกคน
ต้อง ต้องคือบังเบิร์ดบอก
อื้อหือ
ใส่รูปสามอันแล้วก็ใส่ตัวหนังสือสามสี่อัน
มันสิเห็นคน
นักเรียนแต่ละคนก็ไม่มีความพอดีนะยังไม่มา
ของย่าเลยจ้ะ
ของยากอะของยากตัวหนังสือต้องสูงขึ้นมาอีก
มา
ให้มันต่ำไป
ตั้มไปเนาะ
แน่น
โอเค
ครูตรวจงาน
ให้รู้ว่าโอ้
คอยให้คอย
วิพากษ์วิจารณ์สิ
ยมันไส้คนที่อ่านหนังสือไม่ออกสอนจังเลย
คอยให้ป้าเบิ่งน้ำ
โป๊ะ
หึ
เอฟซีบอกโอ้ยคนอ่านหนังสือไม่ออกแล้วมันไส้ตรวจจังเลย
ตรวจนะตรวจ ตรวจงาน
อืม
เดี๋ยวเสียเบิด เสียคู่ใหญ่บ่ได้บ่แม่นเสียคู่น้อย
ผู้ใหญ่พาเอ็ดบ่
กินอิ่มละ
เรียนมาจากอาจารย์ไหนสิ
อืม จานเสือไง
เอาไปทำอะไรมาเมื่อเช้านี่นะ ตัดผมบ่
ตัดผม
ตัดใจเลย
ร้านจำปาไง
ร้าน
แล้วทำไมหนูไม่ตัดหน้าม้าล่ะ
อืม
แต่ไม่เป็นตัดหน้าม้าตาเข
อันนั้นมันก็ชิดหน้าชิดหลังอยู่
เอาก็นั่นแหละยังตัดหน้าม้า
จริงนะคนตัดหน้าม้าตาเขจริง
มันก็ชิดหน้าชิดหลัง
น้องตัดให้มันสูงเนาะสีนั่น
ตัดให้มันสูงมันก็ไม่สวย อย่างนั้นก็ต้องให้แย่ๆตา
เอ้าบ่แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
มันถึงจะทรง
วัยรุ่น
เด้อ
แอนบ่กินบ่
กินละ กินหลายก็ยันเพชรยังวะ
ตำบักหุ่ง
บอกเลย
ทำไมเฮ็ด
พริกก็จะต่ำอยู่ภาษา
มันค่อยตามวันนั้นน่ะมันต้องใส่พริกเลยมันกินได้เลยย่า
อ้าว
ตำบักแตงเหรอ
เออตำมาแตงใส่ข้าวปุ้นเนี่ย
ถ้าฉันกินข้าวเก่งอ่ะ ไม่กินข้าวกินข้าวเก่ง้
โอ ดังเลยแยกวงนะ
กินข้าวเก่งกว่ามีน้อย
อืม
เอาคือบ่กินอันนี้ ว่ากินแรงบ่
กินเลย
อืมใช่หย่ำบ่
เจ้าบ่กินนั่น
เราหย่ำบ่ขาด
เจ้าบ่กินเครื่องในไก่บ่
กินเยอะแต่ว่า
ทำไปวัดบอก
ตับมันก็มี
อืม
ทำไปวัดบอกเลย
อืมของค่อยทำไปแล้ว
อืม อันนี้มาจากไหน
มีภาษาออกมา
มาจากบ้านแหละเนาะ
ภาษาบอก
อืม
อืม
อันนี้ก็นั่งมอง
มองอะไรกินเข้าไป คอยกินแน่กินข้าวผัดขึ้นมือ ผัดเสร็จกินอิ่มเดินไปเอ้าพี่แอนก็ไปไหนก็หมดจักพี่แอนก็เดินมาห้องค่อยก็เดินมาไปนั่งลงคลิปอยู่ที่ศาลาไอ้ปุ๊ก็ขับรถออกไปเอาของไปส่งปู
เขาก็จะพูด พยายามหา
แล้วบ่บัดนี้
อืม
ก็พลิกกระทะ
แล้วแล้ว
ถ้าคอยทำความสะอาดนะ
นั่นแหละ เก็บเครื่องมือนั่นแหละมันอยู่เต็มไปหมดเลย
คอยไปเคลียร์น้อยหนึ่งแล้ว
เจ็บท้องมือมากบัดนี้
กวาดที่ปูนกวาดหยังออกมาแล้ว
อืม
ความจริงเศษกระเบื้องเศษอะไรมันต้องใส่ถุงปุ๋ยนะทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะไปทำในเมืองแบบนี้ไม่ได้นะ
อ๋อในเมือง
อืม
ในเมืองบ่ได้มีที่กินเด้อ
แม่น ไปยิ้มอยู่เขาป่าเหรอ
อืม
เอาไว้ถม
ทำอะไรตรงไหน
ถมเลาะหม่องใส่ท่อแป๊บนะ
เห็นเหมือนไอ้กล้องเนี่ยภาษากับ ภาษา
เขาเก็บเขาเก็บใส่อะไรไว้
ภาษากับพี่แอนเก็บ
อันนั้นมันเป็นฝ้าว่ะ
อืม
แต่อันนี้มันเป็นกระเบื้องใช่ไหม
นี่มันคืออะไรปลาบ่
ป้าเลย
หมู
เดี๋ยวถามมันมันจะเอาไปไว้ใช่
หมู
เอารถเป็นขนใส่เก็บมาเบิด
แข็งมันแซ่บมันอันนี้ มันกระแดง
จริงแฮง
ปิ้งแห้งโพด
อบ
อืมค่อยอบมันมอง
แกะก็บ่ได้บ่
แกะง่ายๆเอามา
มันแห้งนะ
เนี่ย มันแห้งเข้าไปเลย
มันต้องเอาไปปิ้งเลยให้มันร้อนๆแล้วก็กินเลย
มันไม่เหมือนปิ้งเนาะ
อืม
เออมันอมเนี่ย
อบมันแห้ง
มันแห้งไปเลยนะ ค่อยหา มันแห้งไปเลย
นั่นแหละจะดูให้
จบแล้ว
ไหน
ถ่ายกระโดดแล้ว
หลายนาทีแล้ว
สิบสองนาทีอ่าลง
อ่า ไปทาง
อร่อยอร่อยเอฟ
น้ำมาแบบกดเข้าไปนะ
ซี
ถ่ายกระโดดแล้ว
แซ่บแซ่บ
ทุกคนครบแล้ว
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เอ้าพี่ป้อมไม่ได้กินบ่
สวัสดีค่ะ
ใครของใครเป็นของใครย่ากดออกแล้วนะ
กดออกให้ค่อยหน่อย มันค่อยเตี้ยเตี้ยนี่
หมดเลย
ตรงข้างล่างย่านนะ
มันก็กินข้าวเย็นพอ
ไปเลย
เออออกเลย
ดีแล้ว ก็จะหิวนี่ก็บ่ายแล้ว
อืม
มันก็เลยอิ่มอ่ะ
กินแค่นี้เดียวก็อิ่มบ่ บ้า
ไหนอะกุ้งอะเอามาเถอะ
แอนดึงออกเนี่ยมันมีหางเลยเดี๋ยว
ถ้ากินกุ้งหน่อยเจ้
อะไร
นี่ นี่
กินเยอะๆจะได้อ้วนเหมือนพี่
ดึงนะ
อืม
แอน
เอ้ยเดินไปมันมีหาง
ไหนเอากุ้งมาเถอะ
หมดแล้วคุณ